ไทยทึ่ง
ตำปลาร้าค่ะส้มตำปลาร้าปูปลาร้า กินมาตั้งแต่เกิดแล้วแบบถ้าส้มตำแบบไม่ได้ใส่ปลาร้านี่มันก็ไม่ใช่อ่ะพี่มันต้องใส่อ่ะ
แซ่บ
กินข้าวเนี่ยถ้าไม่มีพริกน้ำปลาให้พี่ว่าเป็นยังไง
ก็ทานไม่อร่อยครับ น้ำปลานี้มันช่วยให้รสชาติของอาหารนี้เข้มข้นขึ้น
ตำปูปลาร้าครับผม
ทำไมอ่ะชอบกินเหรอปลาร้า
ผมอร่อยมากเลยมันแบบยิ่งปลาร้าเป็นตัวนะพี่ยิ่งโอ้ยสุดยอดมากเลยอะปลาร้าเป็นตัวมันได้รสชาติของความเป็นไทยครับให้เอาพิซซ่าทุกอย่างมาแทนก็ไม่ได้ครับผมยักรักปลาร้ายังไงภูมิใจที่ปลาร้าอย่างเดียวครับผม
จะเชื่อไหมครับว่าถ้าหากเราบอกว่าน้ำปลาปลาร้าหรือกะปินะครับของที่เรากินกันนั้นนะเป็นของเน่านะครับหลายคนคงจะเถียงหัวชนฝาว่าไม่จริงไม่จริงครับเพราะเห็นว่าของที่กินนั้นนะครับก็มีสภาพปกติไม่ได้เน่าเสียอะไรใช่ไหมล่ะครับซึ่งความจริงแล้วของเน่าเสียล้วนเป็นส่วนประกอบของอาหารทั่วๆไปชนิดที่เรียกว่าเรานำเข้าปากกินกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเลยทีเดียวครับ แต่ถ้าหากยังนึกไม่ออกไทยทึ่งวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปชมนิทรรศการกินของเน่าครับที่มิวเซียมสยามไปรู้จักกับของกินเน่าๆนะครับในรูปแบบที่หลากหลายที่สำคัญยิ่งเน่าก็ยิ่งอร่อยกันนะครับ
ทวีศักดิ์วรฤทธิ์เรืองอุไรนะครับเป็นนักจัดการความรู้ของที่มิวเซียมสยามแห่งนี้นะครับแล้ววันนี้ก็มิวเซียมสยามก็นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นไทยในอีกแง่มุมหนึ่งนะครับผ่านเรื่องอาหารซึ่งก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ของเน่านะฮะหรือว่าเป็นอาหารหมักดองนั่นเองที่นำเสนอถึงภูมิปัญญาคนรุ่นก่อนนะฮะที่ทำให้ ของเน่าเนี่ยครับมันเน่าจนเกินเน่ายิ่งเน่ายิ่งอร่อยนะฮะยิ่งเน่าแล้วกลายเป็นของดีนะครับคือจากของที่เน่าเนี่ยครับแต่ว่า อดทนรออีกนิดนึงให้มันเน่าจนเกินเน่าแล้วกลายเป็นอาหารที่สามารถกินได้ ของเน่าที่ว่านี้ครับก็คืออาหารที่ผ่านกระบวนการหมักดองโดยจุลินทรีย์เป็นตัวพ่อครัวจริงๆแล้วคือจุลินทรีย์นะที่คอย ทำให้เปลี่ยนสภาพอาหารแล้วก็ปรุงรสชาติให้หอมกรุ่นขึ้นพร้อมทั้งสร้างวิตามินด้วยนะครับก็จริงๆแล้วอาหารหมักดองในประเทศไทยก็มีหลายอย่างนะครับมีตั้งแต่กะปิปลาร้าน้ำปลาปลาส้ม นะครับรวมถึงถั่วเน่าด้วยแล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างนะครับที่มาชมกันได้ในนิทรรศการนี้ครับ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่าของเน่าหรือของหมักดองสำหรับคนไทยนั้นผูกพันกันมาร่วม 3,000 ปีแล้วนะครับซึ่งถือว่านานมากเลยจริงๆครับซึ่งเกิดขึ้นจากความช่างคิดช่างสังเกตและทดลองซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับของปู่ย่าตาทวดของเราที่มีภูมิปัญญาน่าทึ่งนะครับราวกับเป็นนักวิทยาศาสตร์ของคนรุ่นก่อนครับที่ทำให้ค้นพบวิธีถนอมอาหารได้อย่างถูกที่ถูกเวลาเก็บให้เน่าจนเกินเน่าและกลายมาเป็นของอร่อยที่กินแล้วได้รสชาติไม่เกิดโรคนะครับพูดได้เลยว่าทุกคนต้องเคยกินของเน่าเหล่านี้มาแน่นอนเพียงแต่จะรู้ตัวหรือไม่เท่านั้นเองล่ะครับ
หลายๆคนอาจจะไม่เคยรู้นะครับว่าเราทุกคนล้วนเคยกินของเน่ากันทั้งสิ้นนะครับเราก็จริงๆแล้วในเมนูของเราแต่ละวันเนี่ยเราก็ขาดของเน่าไม่ได้เลยนะครับของเน่าที่ว่านี่ก็เช่น กะปิปลาร้าน้ำปลาปลาส้มนะครับแน่นอน เรามาดูกันบ้างอันนี้นะครับเป็นขนมจีนน้ำยาป่านะครับหลายๆคนอาจจะไม่ทราบว่าจริงๆแล้วข้างในมี ปลาร้าเป็นส่วนผสมอยู่นะครับแล้วก็มาด้านนี้นะครับ แกงเขียวหวานนะครับผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยกินนะครับในแกงเขียวหวานมีกะปิอยู่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วพริกแกงของไทยเนี่ยครับส่วนมากแล้วจะมีกะปิเป็นส่วนประกอบทั้งสิ้นนะครับครับแล้วมาอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราจะคุ้นเคยกันดีนะครับนั่นคือปลาส้มนะครับอันนี้ปลาส้มก็เป็นอาหารหมักดองที่เรียกว่าติดตัวของคนกลุ่มชาติพันธุ์ไทยลาวมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็จริงๆแล้วก็การหมักปลาด้วยการเอาข้าวสุกเนี่ยครับใส่เข้าไปในตัวปลาแล้วก็หมักทิ้งไว้3วันเนี่ยเป็นสิ่งที่มีร่วมกันในแถบ ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับแล้วก็มียาวไปถึงญี่ปุ่นเลยด้วยซ้ำนะครับปลาส้มแบบนี้นะครับจริงๆแล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นบรรพบุรุษของซูชิในปัจจุบันนะครับ จากที่ซูชิโบราณที่มีข้าวอยู่ในตัวปลานะครับแล้วก็ซูชิเนี่ยก็เริ่มพัฒนาการออกมาเป็นข้าวที่เปรี้ยวเพราะว่าหมักอยู่ในตัวปลานะครับ กลายเป็นว่าเอาข้าวออกมาข้างนอกแล้วก็เปรี้ยวเพราะว่าน้ำส้มสายชูแล้วก็เอาชิ้นเนื้อปลาสดวางไว้ข้างบน
ไม่เพียงแค่นี้นะครับคุณผู้ชมยังมีอีกหลายเมนูที่มีของเน่าเป็นส่วนประกอบไม่ว่าจะเป็นข้าวยำน้ำบูดูอร่อยๆของชาวใต้นะครับที่ผสมกากและน้ำของปลาหมักนะครับและน้ำพริกอ่องของชาวเหนือครับที่ผสมถั่วเน่ากินเข้าไปแล้วนะครับลำขนาดเลยนะครับแหมส่วนส้มตำใส่ปลาร้าสุดแซ่บน้ำพริกกะปิ แกงฮังเล แกงเลียง ไส้กรอกอีสาน ผักกาดดองโอ้เยอะแยะไปหมดครับก็ล้วนแต่ผสมผสานของเน่าทั้งนั้นและไม่ใช่แค่อาหารเท่านั้นนะครับขนมที่เรากินกันเล่นๆเนี่ยครับก็ยังเป็นของเน่าด้วยเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม
ของเน่าไม่ได้มีแต่เฉพาะอาหารหลักนะครับขนมต่างๆก็เน่านะครับเน่าโดยที่มียีสต์เป็นตัวทำปฏิกิริยานะครับ ยีสต์เป็นจุลินทรีย์ที่มาอยู่บนโลกเนี่ยอย่างน้อยเราคิดว่าสัก 5,000 ปีแล้วนะครับเพราะว่าคนอียิปต์โบราณก็รู้จักทำขนมปังโดยใช้ยีสต์แล้วนะครับและอันนี้เป็นขนมถ้วยฟูนะครับที่เราจะคุ้นเคยกันแต่ว่าในสมัยก่อนการทำอาจจะยากนิดนึงนะครับเพราะเราใช้ยีสต์ตามธรรมชาติดังนั้นเนี่ยขนมถ้วยฟูมันจะฟูหรือไม่ฟูเนี่ยมันต้องลุ้นทีเดียว นมเปรี้ยวหรือว่าโยเกิร์ตเนี่ยนะครับก็จริงๆแล้วจะเรียกเป็นของเน่าเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเมื่อสัก 40 ปีที่แล้วเนี่ยครับคนไทยยังไม่รู้จักนมเปรี้ยวเลยนะครับพอมีคนเอานมเปรี้ยวไปแจกเนี่ยก็รู้สึกโกรธนะฮะว่าเอ๊ะเอานมบูดมาให้ฉันทำไมนะครับจริงๆแล้วนมเปรี้ยวก็ไม่ใช่ นมบูดนะฮะคือมันมีเน่าดีและเน่าเสียแต่นมเปรี้ยวเนี่ยเรียกว่าเป็นนมที่ใช้จุลินทรีย์ มาสร้างสารอาหารแล้วก็มาสร้างสมดุลในระบบทางเดินอาหารของเรานะครับ
และแม้ว่าในปัจจุบันนะครับเราจะมีตู้เย็นที่สามารถใช้ถนอมอาหารแทนที่ได้แล้วก็ตามครับแต่ของเน่าก็ยังคงอยู่ได้เพราะว่าของเน่าเหล่านั้นมีค่ามากกว่าแค่ยืดอายุนะสิครับเน่าแล้วเพิ่มวิตามินเน่าแล้วเพิ่มความอร่อยเน่าแล้วมีประโยชน์เรียกได้ว่าของเน่าคือวัฒนธรรมการกินที่หยั่งรากลึกลงไปนะครับเกินจะถอนออกได้แล้วล่ะครับ
ที่มาของของเน่าในร้านอาหารนะซึ่งแน่นอนนั่นคือตลาดสดนะครับ ซึ่งแม้ว่าเราจะมีตู้เย็นแล้วนะครับ แต่เราก็ยังต้อง กินของเน่ากันอยู่นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วของเน่ามีดีมากกว่าแค่การยืดอายุอาหารนะครับยกตัวอย่างเช่นเรื่องรสชาตินะครับ ซึ่งเราคงขาดไม่ได้เลยนะครับ เช่นเรื่องของน้ำปลานะครับ เรายังคงรับประทานน้ำปลากันอยู่ แล้วก็รวมถึงของน้ำพริกต่างๆนะครับ ที่ มันเป็นรสชาติที่ติดลิ้นของเราไปแล้วนะครับ รวมถึง ปลาร้าอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็มีเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ เข้ามาซ้อนหรือว่าทำให้ปลาร้าเนี่ยตอบโจทย์สมัยใหม่มากยิ่งขึ้นนะครับ
นอกจากนั้นแล้วจะมีการต่อยอดนะครับผลิตภัณฑ์พัฒนาการกินของเน่านะครับในรูปแบบหลายอย่างเลยนะครับเพื่อให้ของเน่าสามารถกินง่ายขึ้นเก็บได้นานยิ่งขึ้นพกพาสะดวกมากขึ้นแหมเยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะครับ
นี่นะครับความน่าทึ่งของภูมิปัญญาของคนรุ่นก่อนนะครับ ที่รู้จักในการทำอาหารเน่าให้เน่าจนเกินเน่านะครับ แล้วก็ยิ่งเน่าก็ยิ่งอร่อยนะครับ แล้วก็เน่าจนถึงปัจจุบันให้เรามีของอร่อยๆรับประทานนะครับ
ใครที่สนใจยังพอมีเวลานะครับเพราะนิทรรศการกินของเน่านี่จะส่งกลิ่นโชยจนถึงวันที่ 4 พฤศจิกายนนี้นะครับสามารถเข้าชมได้ทุกวันยกเว้นวันจันทร์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาเลยนะครับที่มิวเซียมสยามและที่สำคัญเข้าชมฟรีนะครับถึงแม้นิทรรศการนี้จะหมดไปแต่เชื่อได้เลยว่าจะอีกกี่สิบปีหรือหลายร้อยปีข้างหน้านะครับหรือจะชาติหน้าหรือชาติไหนครับก็ยังมีของเน่าเอาไว้ชูรสความอร่อยอยู่เช่นเดิมแหมพูดถึงแล้วก็ชักหิวแล้วครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้คุณกินของเน่าแล้วหรือยังคะ